สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ อาร์เอฟ
RF OK
โอ เค กันอีกแล้วนะครับ
เฮ้
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยครับ
ครับ
ค่ะ ก็คือพี่บีนนั่นเอง
บีนครับ
ครับผม
นี่ก็อยากจะออกโอเคมานานแล้ว แต่ทำไมไม่ยอมเชิญฉันสักที นี่วันนี้เรื่องงูเลยขอมาออกด้วย
ค่ะดี
ใช่ครับ วันนี้อย่างที่เห็นนะครับ
มา
เรามีงูมาเยอะแยะเลยเราก็จะมาแนะนำทริคเกี่ยวกับงูกันนั่นเอง
เยอะมาก
ค่ะสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงงูแต่ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนแล้วเลือกไม่ถูกว่าจะเลี้ยงอะไรดีอ่ะ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมเลี้ยงงูมันดียังไง อ่าฮะ
อืม
โอ๊ตชอบเลี้ยงงูไหม
ชอบครับ
เคชอบไหม
ชอบค่ะ
ผมก็เลี้ยงงูอยู่
มา เอาเรามาบอกข้อดีของการเลี้ยงงูกันดีกว่า โอ๊ตชอบเลี้ยงงูเพราะ
สำหรับผมเนี่ยความสะดวกเลย
สะดวกใช่ไหม
สะดวกคือ
ทานอาหารไม่บ่อยอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ ถ้ามันทานอาทิตย์ละครั้งมันก็อึหรือถ่ายแค่อาทิตย์
อืม
อาทิตย์ละครั้ง
ละครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็ทำความสะอาดแค่อาทิตย์ละ
ใช่
ใช่
ครั้ง อืม
แล้วก็ไม่ส่งเสียงรบกวนด้วย
อืม โอเค
สำหรับเคก็คือใช้พื้นที่น้อยสำหรับโดยเฉพาะงูเล็กพวกนี้จะใช้พื้นที่น้อยมาก
คือไม่จำเป็นจะต้องเหมือนสุนัขวิ่งวิ่งวิ่งต้อง
อ่า
ครับ
มีพื้นที่นกต้องมีกรงให้เขา
ใช่แล้ว
ใช่ไม่จำเป็นค่ะพวกนี้ชอบอยู่ที่แคบอยู่แล้วค่ะ
อืมคือ คือพื้นที่จำกัดเราก็เลี้ยงได้ครับ
แล้วพี่บีนะคะ
สำหรับพี่บีนพี่ชอบเลี้ยงงูเพราะว่างูมันสวยมากเลยแล้วก็เท่ด้วย จริงนะสมัยหนุ่มๆนี่เอาไปมหาลัยนะสาวก็กรี๊ดกรี๊ด
ค่ะ
กลัวใช่ไหมครับ
ก็เลยชอบเลี้ยงงู อ๋อแล้วก็แล้วก็มันสร้างรายได้ให้ด้วย
อ่าครับที่สำคัญ
อืมใช่ค่ะ
ก็เอามาเป็นอาชีพได้ด้วย
มันทำเป็นธุรกิจได้
มาแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงูว่าเราจะมาดูว่ามีงูอะไรที่น่าเลี้ยงบ้างอ่าฮะ
ค่ะเรามี หลายๆประเภทแยกให้ดูค่ะให้เห็นเลย
อ๋อเราแยกประเภท
ครับผม
ใช่ค่ะ ก็อันแรกก็จะเป็นงูสีก็คือ colubrid
ประเภทที่หนึ่ง
งูสี
งูเล็ก งูสี
colubrid
งูสีก็ที่เขาพูดกันติดปากงูมิลคิงคอน
ค่ะ
แล้วก็มีงูแรดด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีงูแรดแถมมาด้วย
อ่าใช่เรารวมงูแรด อ่าฮะมาเราแนะนำชนิดแรกกันเลยดีกว่าของประเภทงูสี
ค่ะ
งูคอนก่อนเลยนะครับ
นี่คืองู corn snake
ใช่แล้ว
ครับอืมสวยมากเลย มาขึ้นถึงหนึ่งตัวอ่ะ
อ่า
โอเค
มีมาให้ดูสองสีเลยครับวันนี้
ครับตัวนี้คือสีอะไร
butter ค่ะก็คือสีเหลืองนั่นเอง
ส่วนตัวนี้เป็น hypo lavender
ค่ะ
ครับผม
ครับ ข้อดีของงูคอนหน่อยโอเค
ก็เป็นงูที่สีสันสวยงามมีสีให้เลือกเยอะราคาจะไม่แพงมาก
ครับ
อ่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มก็เลือกได้
ใช่ใช่งูคอนนี่ถือว่าเป็นงูเริ่มต้นของหลายๆคนเลยนะ
ใช่ครับ ของผมด้วยครับ
เรามาดูตัวต่อไปนี่โอเก็บตัวนี้ก่อนหยิบตัวนี้พี่หยิบตัวนี้ ตัวนี้นะครับ งู king snake
King Snake ครับผม
เอ่อฮะตัวนี้เป็นชนิดอะไรเอ่ย
Mexican Black King ค่ะ
ครับ ก็เป็นงูสีดำทั้งตัวนะ
แล้วตรงนี้ก็เป็น striped California Black and White ด้วย
ครับ ทำไมถึงได้ชื่อว่างู king snake
เพราะว่าเขาทานงูด้วยกันเป็นอาหารครับ
คือเป็นงูกินงู
ใช่
ใช่ไม่สามารถเลี้ยงรวมกันได้
อ่า ต้องแยก
อ๋ออย่างอย่างงูคอนเมื่อกี้มาจากกล่องเดียวกันเราเลี้ยงรวมกันได้
อ่าใช่เลี้ยง
ครับผม
ใช่
รวมได้
หลายคนที่เลี้ยงกล่องเดียวก็อาจจะมีหลายๆตัวแต่งูคิง
กล่องใครกล่องมัน
ก็ควรจะแยกกันดีกว่า
เพราะมันจะรวมร่างกัน
อือฮึ
ต่อไปอีกชนิดหนึ่งนะครับ สีสันสวยงามมาก เป็นงู milk snake นะครับ
ครับ
Milk snake สีสันสวยงาม เพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาจะเลียนแบบสีสันของงูพิษ
ใช่
อ่าใช่
คือถ้าเกิดว่ามีศัตรูมีนักล่ามาก็จะขู่ว่านี่นะ
สีฉันเหมือนงูพิษมาก
งูพิษฉันมีพิษนะนี่สองชนิดนี้เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ ก็คือ Honduran milk snake ครับ
แต่นิสัยของงูงูอ่ะงูมิ้วก็คือจะเปลี่ยวจะไวมาก
ใช่เห็นเลย ตัวนี้เป็น Hypo Honduran นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Albino Tangerine Honduran นี่ครับ สีสันสวยงามมาก งูฮอนดูรันก็เป็นงูที่ขนาดใหญ่ที่สุดของงูมิลละ พี่วินชอบที่สุดของงูสีละ
ไม่ต้องหางูพิษมาเลี้ยงเลยนะครับอืม
ใช่มาพี่ถืออาโอ๊ตดูงูแรดดีกว่า เคถือไว้ก่อน
อ่าครับนี่ก็เป็นงูแรดนะครับ
อืม ตัวนี้สีขาว
Leucistic Texas rat
leucistic ก็คือเม็ดสีหายไปนะครับ ตัวนี้ก็เลยสีขาวบริสุทธิ์ทั้งตัวเลย ทำไมถึงได้ชื่อว่างูแรดโอ๊ต
เพราะว่าเขาทานหนูเป็นอาหารหลักนั่นเองอะครับ
งูแรด
งูแรด
บ้านเราก็มีนะ
ค่ะก็จะเป็นพวกงูสิงใช่ไหม
งูสิง
เอองูทางมะพร้าวก็เป็น
เป็น rat snake เหมือนกันพวกนั้น
อ่าฮะ ครับ งูสีเป็นงูขนาดเล็กนะครับ ใครที่จะเริ่มเลี้ยงงูนี่ขอแนะนำให้ลองเลี้ยงกลุ่มนี้ก่อน
ค่ะดูสี่อย่างนี้
ครับ
หลัก
งูสีเนี่ยมีข้อเสียไหมอ่าสำหรับเคข้อเสีย
ๆอ่ะสำหรับ สำหรับเคนะเคคิดว่ามันไวมันเปรียวมาก
อืมพอรูปทรงเขาก็เพรียวอยู่แล้วนะอ่าฮะ
รูปทรงก็เปรียวแล้วก็จับเล่นยากถ้ามันไวขึ้นมาอย่างเงี้ย
คือไม่เหมาะที่จะเป็นงูที่เราจะมาเล่นจะมาจับ
ใช่ครับ
โอ๊ตมีไหม
มีครับผมก็คือพวกงูสีเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะตัวเล็กแล้วก็บอบบางมาก เวลาเราให้อาหารเขาเนี่ยก็ต้องหาอาหารเล็กๆ
อืม
แล้วก็พอกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทิ้งไว้สามวัน ไม่งั้นเอามาจับเล่นเขาอ้วก
อ๋อ ใช่มีปัญหาอีก
ครับ
สำหรับพี่บีน ไม่มีเลยดีหมด ดีหมด เดี๋ยวเรามาดูประเภทที่สองดีกว่า
โอ้ ค่ะ
อ่า
อันนี้จับเล่นได้เต็มไม้เต็มมือขึ้นมาหน่อยต่อไปประเภทที่สองนี่ งูสุดฮิต ball python มาเอาคนละตัว ฮึบ
อันนี้ก็คืองูหลามขนาดขนาดเล็กใช่ไหม
ใช่ อ่ะโอ๊ตบรรยายสรรพคุณงูบอลหน่อย
ball python ก็เป็นงูหลามสายพันธุ์ขนาดเล็กของแอฟริกา
ครับ
เวลาตกใจเขาก็จะขดตัวเป็นลูกบอลครับอืมแบบนี้ก็เลยได้ชื่อว่า
นี่อย่างนี้ ที่มาของชื่อ
ball python
ครับ เรามาแนะนำสี
ค่ะ
ตัวอย่างก่อนมาของโอ๊ตสีอะไร
อันนี้ normal ครับ เป็นสีตามธรรมชาติเลย เป็นสีเริ่มต้นใช่
ในธรรมชาติก็จะเป็นสีนี่น้ำตาลดำนะครับ อ่ะของเคนี่เป็น morph แล้วเราพัฒนาสีมา
อันนี้เป็นพาสเทลคาริโกะค่ะ
อือฮึดูยังไง
ซึ่ง คาริโกะก็จะเป็นด่างๆขาวๆขึ้นมาข้างบนอย่างนี้
อือฮึนี่เราลองเทียบกัน
อ่า
normal กับ
ค่ะ
สีพิเศษ ส่วนตัวนี้เป็นอ่าเอาคืนด้วย ตัวนี้เป็น Banana Pastel นะครับ สวยงามมาก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยงูบอลเนี่ยในบ้านเรานี่โอ้โห นิยมเลี้ยงกันมาก มีหลายฟาร์มด้วย
ค่ะเมืองนอกก็เช่นกันค่ะ
ใช่ เพราะว่า ราคาเดี๋ยวนี้ก็ถูกลงด้วย ก็เลือกซื้อกันได้ ก็มีตั้งแต่ราคาหลักพันขึ้นไปใช่
พันนะ
อืม
ถึงหกหลัก หลักแสน ทำไมมันถึงเป็นงูยอดนิยมโอ๊ตงูบอลมีข้อดียังไง
ข้อแรกเลยเนี่ยเพราะว่ามันเชื่องสนิทเลยครับไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว
อือฮึโอเค
อ่ะส่วนตัวที่เคชอบคือขนาดเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่จนเกินไปจะอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆหนักก็ได้ประมาณสามโล
ไม่เกินสามโล แต่ว่าเป็นงูขนาดเล็กแต่เราจับเล่นได้นะ
อ่าจับเล่นได้ด้วย
อืม
ไม่เปรียวเลยไม่เหมือนงูสี
ไม่เปรียว
ส่วนข้อดีของผมก็สร้างรายได้ได้
อ่า
นี่ก็ทำเงินอีกแล้ว ครับ ข้อเสียมีไหมข้อเสียมีไหมอ่าโอเค ข้อเสีย
อ่ะ ข้อเสียสำหรับเคที่เคเคยเจอมาก็คือชอบหยุดกินอยู่ดีก็หยุดกินไปเลย
อืม
อืม
นานด้วย
แต่หยุดกินพี่วินก็เฉยๆนะ ถ้าเขาไม่ได้ป่วยก็แต่แต่บางคนเนี่ย
แต่เครู้สึกรำคาญอ่ะมันแบบ
ใช่บางคน
นะ
ครับ
ซื้องูมาราคาสูงๆหยุดกินก็
ใช่เครียด
ใช่เครียดนะ
นะครับอ่ะโอ๊ตข้อเสีย
เครียดไป สำหรับผมเนี่ยงู ball python ก็เป็นงูจากเขตร้อนแอฟริกาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยชอบอากาศชื้นถ้าฝนตกหนักๆบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมี
อืม
เป็นหวัดนะ
น้ำลายแล้วของพี่บินมีข้อเสียไหมครับสำหรับ
มีไหม
งูบอล
งูบอล
ไม่มีเลยนี่ เลี้ยงเลยดีกว่า
อ่า
ครับ
ได้
อ้าวนี่เราหมดไปแล้วงูเล็กกับงูหลามขนาดเล็ก
งูบอล
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูประเภทต่อไป ต่อไปนี่งูประเภทที่สาม
ค่ะเป็นงูขนาดกลางนั่นเองค่ะ
เรามาดูกันว่าเราเอาตัวอะไรมาให้ชมบ้างอ่ะถือคนละตัวว่าตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ นี่ก็เป็นงูขนาดกลางนะครับ ก็เป็นงูที่ขนาดใหญ่กว่า
งูบอลนั่นเอง
ใช่แต่ว่าขนาดไม่เกินแขนแล้วกัน
ครับ ไม่เกินแขน
ใช่ค่ะ
ครับ อ่าของโอ๊ตเป็นงูชนิดอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นติมอร์ไพทอนครับเป็นงูหลามของอินโดนีเซีย
ครับส่วนของเค
อือฮึ อันนี้เป็นโวม่าไพทอนค่ะมาจากออสเตรเลียค่ะ
ครับ เดี๋ยวคนอาจจะงงนะ นี่งูขนาดกลางเหรอ มา เรามีตัวช่วย ขอเชิญงูขนาดกลางหน่อย มา นี่ครับ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
นี่โกลเด้นแมนครับ มากับงูอะไรเอ่ย
อันนี้ albino carpet
ครับ เป็นหลามคาเป็ด
อันนี้เป็น
นี่
Central Carpet ค่ะ
คาเป็ดเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ เราจะเห็นว่าเชื่องทั้งสองตัวนะครับ
ใช่
ครับ อ่ะ โอ๊ตบรรยายข้อดีของงูขนาดกลางหน่อย
ข้อดีข้อแรกของงูขนาดกลางนะครับก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบงูขนาดเล็กเนี่ยก็จะสามารถเลือกเลี้ยงงูขนาดกลางได้
อืม
ค่ะส่วนของเคอะค่ะข้อดีที่เคคิดว่าคือกินง่ายจะไม่มีการหยุดกินเหมือนงูบอล
ครับ ครับ ใครที่ชอบงูกินเก่งๆก็
ใช่
เลี้ยงงูใหญ่ขึ้นมา
ใช่ครับผม
ใช่
ส่วนของพี่บีนก็นี่เลย พี่ไม่ชอบงูเล็กๆอยู่แล้ว จับเล่นได้ครับ เราได้สัมผัสเขาครับ
อืม
อือฮึ
มีกิจกรรมร่วมกัน นี่ครับ ข้อเสียดีกว่าข้อเสีย อ่ะ
ข้อเสีย
โอ๊ต
ข้อเสียข้อแรกสำหรับงูขนาดกลางนะครับก็คืออาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเลี้ยงงู
ครับ อืมคือเราถืองูบอลอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักสวยๆไป
อ่ามันไม่เหมือนกันคนละอารมณ์กัน
คนก็เข้ามาดูมา แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ตถือตัวเนี้ยอ่ะ ไปเดินสวนสาธารณะ
คนจะดูห่างนิดนึง <laughs> ไม่ใกล้ชิดเหมือนบอล
ครับ ข้อเสียเคมีไหม
ก็มีค่ะก็คือพื้นที่จะใช้เยอะกว่างูบอลแน่นอนค่ะ
ถูก
ค่ะ
ก็คือสมมุติเราเลี้ยงงูบอลเนี่ยยี่สิบตัว ก็ง่ายๆสบายๆ
ก็ ง่ายๆแต่ถ้ายี่สิบตัวของงูขนาดกลางเนี่ยก็จะดูแลเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้องใช้เวลากับเขาหน่อยแล้วก็เปลืองที่ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วของพี่บินมีไหมครับข้อเสีย
ข้อเสียไม่มีครับ
ไม่มีอีกแล้ว
ไอ้แล้ว
ก็เลี้ยงกันเยอะ
เยอะ
ครับ
ๆก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับงูประเภทที่สาม
อือฮึ
ต่อไปเรามาดูลำดับต่อไปกันเขียวกล่องนี้
ค่ะ
นี่ อันนี้เป็นงูที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ละชนิดเราจัดให้อยู่ในประเภทอะไรครับ
ครับ งูอื่นๆครับผม
ค่ะ
ก็ก่อนที่จะเลี้ยงงูพวกนี้เราต้องศึกษาก่อนว่าเขา
ใช่ครับ
มีอุปนิสัยยังไง ชอบอยู่ยังไง อ่า ตัวนี้เป็นงูชนิดอะไรออส
อันนี้เป็น green tree python หรือว่างูหลามต้นไม้ของอินโดนีเซียครับผม
ครับ ส่วนของเค
ของเคเป็น sand boa ค่ะเคนยา sand boa ก็มาจากเคนยาค่ะเป็นงูทะเลทราย
อืม ครับ เรามาดูกันนะครับ งูตัวอย่างของเรา อ่า ตัวนี้มีเอกลักษณ์อะไรบ้าง
อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นงูหลามขนาดเล็กที่เขาจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องจำลองธรรมชาติให้เขาคือมีต้นไม้ให้เขาขดตัวเขาจะขดอยู่ในลักษณะเนี้ยครับ
คือถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงชนิดเนี่ยจะมาจัดที่เลี้ยงแบบงูบอลงูสีไม่ได้ ต้องมีกิ่งไม้ให้เขาเกาะ
ใช่ ที่สำคัญเนี่ยเขาต้องการความชื้นสูงเพราะว่ามาจากเขตป่าฝนที่อินโดนีเซีย
อืม ครับ
อืม
แล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือเราจะจับเขาเล่นไม่ได้มากเหมือนงูพวกนี้นะครับ
คือคือจัดตู้เลี้ยงสวย
สวยงามมากกว่าใช
ไว้โชว์อย่างเดียว
ๆ ครั่บ
อืม
อ่ะ ส่วนของเค
ค่ะ ส่วนของเคเป็น sand boa ค่ะก็จะอยู่ทะเลทรายซึ่งก็จะจัดตู้อย่างนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องจัดเลยเพราะว่าเขาอยู่กับทรายจะมุดหลบตลอดเวลาจับเล่นได้
อืม ครับ คือมันไม่ขึ้นต้นไม้อยู่แล้ว
ไม่ขึ้น
ครับ
ครับ
จับเล่นได้
ครับ ก็ก็นี่ดูนะ ตัวนี้อยู่ต้นไม้ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยสีเขียวใช่ป่ะ
ใช
อืม่
ตัวนี้อยู่ใต้
ทรายก็สีน้ำตาล
ก็ต้มต้มเหลืองเหลืองน้ำตาลอ่าฮะ
ใช่
อ่า ต่อไปเรามาดูงูประเภทต่อไปเลยดีกว่า ครับ งูสีขนาดเล็กไปแล้ว
ค่ะ
งู ball python ไปแล้ว งูขนาดกลางไปแล้ว
กลางไปแล้วอื่นๆใหญ่
งูอื่นๆไปแล้ว เรามาดูงูชนิดต่อไปนะครับ งูใหญ่
ใหญ่
นี่
ค่ะ
อ่าฮะ คนละตัวเหมือนเดิม
ครับผม
ของโอ๊ตเป็นงูอะไร
นี่ครับ ของผมเป็นงูหลามทองหรือว่า albino burmese python ครับ
burmese python ของเค
ส่วนของเคเป็นแซลมอน boa ค่ะ boa constrictor ค่ะ
ครับ ก็งูใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวท่านผู้ชมนี่จะสงสัยนี่หรืองูใหญ่ เราของูใหญ่หน่อย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮะ เดี๋ยวนี่นี่งูอะไรโอ๊ต
นะ อันนี้เป็น green burmese python ครับผมหลามหยกนั่นเอง
นี่ใหญ่แล้วเหรอ เปลี่ยนได้ไหม
ยังไม่ค่อยใหญ่
เปลี่ยนได้ไหม ไปเปลี่ยนเลย เรามาดูฝั่งนี้ก่อน อ่าฮะ
ส่วนตัวนี้เป็น boa constrictor เช่นกันค่ะเป็นซูรินัม boa ค่ะมาจากฝั่งซูรินัม
ทั้งทั้งสองตัวเนี่ยกลุ่มงูหลามเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไพทอน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นโบวาใช่
ตัวนี้โบว่ามันแตกต่างกันยังไง
ไพทอนเนี่ยก็เป็นงูที่ออกลูกเป็นไข่นะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการฟักตัว
มาแล้ว มาแล้ว
อ่า
นี่คือ burmese python เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไฮโปครับ
ไพทอนออกแล้วเป็นไข่ อ่าเรามาดูโบว่า
ค่ะ
โบว่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมีอะไร เขาบอกว่าเขามีใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
เขาไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยวก่อนไปบัวว่าเป็นยังไงเค
อ่ะบอกว่าจะออกลูกเป็นตัวค่ะ
ครับ
ก็คือไม่ต้องฟักไข่เพราะว่ามันจะอยู่ในท้องแม่จนทีเดียวแล้วออกลูกเป็นตัวเลย
ออกมาแล้วเป็นตัว
ใช่ค่ะ
อืม
ครับอ่ะไปเปลี่ยน Silver Maid ไม่ยอมเรามาพูดถึงงูหลามกันบ้างก็งูหลามนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของเมืองไทยงูใหญ่เมืองไทยมีงูหลามงูเหลือมปัจจุบันสามารถเลี้ยงได้แล้ว
ครับผม ครับ
มีใบอนุญาตถูกต้องก็มีหลายๆฟาร์มเลย
ใช่ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นงูหลามไฮโปนะครับ
ไฮโปครับผม
การเลี้ยงงูหลามงูเหลือมเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยจำเป็นต้องใช้พื้นที่
เยอะพอสมควรนะ
ครับ
ครับโอ้โห
นี่
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เออเราเคลียร์พื้นที่ก่อนไหมใช่ใช่เราเคลียร์โต๊ะก่อน
เราเคลียร์พื้นที่ให้เขาก่อนดีกว่านะครับ
ยกออกเลยยกออกเลยไม่ไม่ยกลงไปเลยทีนี้เสร็จแล้วตัวนี้เป็นงูเหลือม tiger bronze นะครับ
ค่ะงูเหลือมก็จะเป็นงูที่ฉลาดที่สุดอันดับหนึ่งของงูทั้งหมดนะคะ
ครับ
ถูกต้องครับก็ต่างชาตินะครับแล้วก็นักเลี้ยงงูหลายๆเจ้านะครับหลายๆคนเขายอมรับว่างูเหลือมเนี่ยเวลาทำอะไรจะนึกก่อน
อืมครับ
ใช่ค่ะ
เวลาจะกินเหยื่อเวลาจะเลื้อยอย่างนี้นะครับเขาจะมีจังหวะหยุดคิด
ใช่ค่ะ
ครับ
งั้นเรามาดูข้อดีของงูใหญ่กันบ้างดีกว่า
อ่า ได้เลยอ่าโอ๊ตเริ่มเลย
ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบงูเล็กๆนะครับงูใหญ่อย่างนี้ก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะครับ
ก็ตัวใหญ่ไปเลยสะใจไม่ชอบงูเล็ก
ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วครับผม
ก็เอาใหญ่ไปเลยของเค
เรื่องของเคคือการกินอย่างเดียวคือการกินนี่จะมันแน่นอนสำหรับงูใหญ่
กินอีกแล้วนี่ก็ชอบให้
อืม
ชอบกิน
งูกินอ่าฮะคือไม่ชอบงูหยุดกินนี่
ไม่ชอบมันจะเราเราจะเครียดเอง
ครับส่วน ของพี่มีนนะครับก็เช่นเดิมนะครับสร้างรายได้นะครับ
อ๋อครับ
งูตัวใหญ่ย่อมออกไข่เยอะนี่อย่าง
ตัวนี้
ตัวนี้
เฮ้ย
อ้าวหายไปแล้วช่วยหยิบหน่อยชึบ
เอาขึ้นมา
ตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้นี่
กี่ฟองครับตัวนี้
สามสิบถึงสี่สิบฟองนี่ได้แล้วสบายๆ
อืม
ส่วนตัวนี้นะคะกี่ฟองเอ่ย
ตัวนี้ ต้องมีหกสิบฟองนะครับ
โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นก็ผลผลิตเยอะเลย
อ่ะได้
เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียสำหรับพี่บีนะงูใหญ่ไม่มีข้อเสียเลยเลี้ยงเลยครับรับรองลองเลี้ยงงูใหญ่สักตัวหนึ่งแล้วจะติดใจครับอ่ะข้อเสียอด
อือหือ
สำหรับผมเนี่ยถ้างูมันตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเราไม่สามารถจัดการกับมันได้โดยลำพังครับ
อืมใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องๆนะครับหรือใครจะเลี้ยงงูใหญ่นะครับต้องนึกก่อนว่าตอนเขาโตมาในอนาคตเนี่ยเขาตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเราจะจัดการได้ยังไงครับตัว
ใช่
ใช่ครับเห็นด้วยครับ
ใหญ่เนี่ยอย่างเวลางูสีหรืองูบอลกัด
ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเกิดว่าตัวขนาดนี้กัดนะครับก็เรื่องใหญ่นะครับอ่ะเคมีข้อเสียไหม
อ่ะ ข้อเสียสำหรับเคคือใช้พื้นที่เยอะแน่นอนค่ะงูใหญ่
อืม
พื้นที่ตัวขนาดนี้ถ้าจะเลี้ยงแบบสิบยี่สิบตัวก็คงใช้เวลาเยอะด้วยอะค่ะ
โอ้ ใช่
ค่ะ
สิบตัวนี้ลองนึกนะ ครับ ก็ต้องลงทุนที่เลี้ยงเยอะด้วย
ครับใช่ครับ
ใช่
ครับผม
ก็หลังจากคลิปเนี้ยทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยจะรู้ว่างูแบบไหนเหมาะกับคนแบบไหนนะคะ
ครับก็ไม่ต้องคิดมากครับ
ค่ะ
เลี้ยงเลย เลี้ยงงูครับ
แล้ววันนี้รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณพี่บีนมาก
ฮะ อ๋อ
ขอบคุณ
นะครับ
โอ้ยขอบขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่จบแล้วเหรอ ยังมันอยู่เลยเหรอ
ครับผมยังมันอยู่เลยนะ เดี๋ยวคราวหน้าครั้งหน้าเราจะเชิญมาอีก
คราวหน้ามาใหม่
โอ้ได้เลยครับ
ค่ะ
มาเลยครับ
มาลา
แล้วก็วันนี้รายการ RF OK ของเราก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
นี่ปล่อยเลย ฉันยกอยู่